สวัสดีครับช่างเบิร์ดเสือ05สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาซ่อม สวิตช์ดับปิดเปิดเครื่องนี้นะครับมันอาการก็คือ เวลาปิดแล้วมันไม่ดับนะครับเครื่องไม่ดับนะครับมันเป็นดับยากๆนะครับ จะลองดูนะครับ มันสะดุดนะครับสะดุดเหมือน ไฟลงกาวไม่สะดวกนะครับ ครับก็จะดับได้นะครับเราก็จะมาแกะ ชุดสวิตช์นี่ดูก่อนนะครับว่าไอ้สะพานไฟมันแตะกันดีไหมครับมันจะเป็นสะพานไฟอยู่นะครับเวลาเรา ปิดเปิดสวิตช์นี่ครับมันก็ มีสะพานไฟนะครับให้มันแตะกันนะครับถ้ามันแตะกันไม่สะดวก หรือว่าสกปรกนะครับมันก็ เครื่องมันก็จะดับ ยากนะครับ ดับแรกเราก็เช็คตัวนี้ก่อนนะครับ เช็คปลายสายมันที่มาเข้าสวิตช์มันปิดเปิดสะดวก ก็ค่อยไปเช็คตัวอื่นนะครับเช็คตัว สายที่มันออกมาจากคอยนะครับมันก็จะมีสายสองเส้นนะครับ ครับเราก็เอาเฉพาะชุดสวิตช์นะครับเห็นไหมครับมันจะเป็น สะพานไฟ ครับเห็นไหมครับ ขั้วสองขั้วขาวๆนี่ก็คือไอ้นั่นนะครับคือไอ้สายไฟที่มาจากเครื่อง สองเส้นนะครับสี ดำกับสีแดงครับส่วนตัวนี้เป็นตัวสะพานไฟเวลาเราดัน ขึ้นคือดับเครื่องนะครับ เวลาเราดันขึ้นขาสองขาของไอ้ ตัวที่มันมาต่อสะพานไฟนะครับเป็นสะพานไฟตัวนี้ มันก็จะไปสัมผัสกับขาไฟครับขาไฟที่มาจากเครื่องนะครับ เอาลงนี่คือตำแหน่งเปิดนะครับตอนนี้ สายสองสายไม่ถึงกันนะครับ แต่เวลาเราดับเครื่อง ดันสวิตช์ขึ้นนะครับสายสองสายนี่มาแตะกันก็เหมือนกับว่า ไฟ จากคอยครับที่ไปหัวเทียมมาลงกาว อยู่ที่สายนี้นะครับ สายนี้ก็คือเส้นแดงนี่ก็จะมาจากตัวคอย สายคอยนะครับ อีกเส้นก็จะเป็นสายกาว ครับสายกาวที่เราเอาไป ต่อไว้กับตัวเครื่องยนต์นะครับ เวลาเอาไฟเส้นสีแดงนี่ครับจะคอยมาแตะกับสายกาว ครับ ไฟที่เคยไปกระโดดเขี้ยวหัวเทียนนะครับมันก็จะมาหาสายกาวตัวนี้ครับมันก็ทำให้เครื่องดับครับ การทำงานก็แค่นั้นนะครับคราวนี้เรามาดู ว่าสะพานไฟมันถึงกันไหมครับ เวลาเรา นะครับเวลาเรา ดันสวิตช์ดับเครื่องนะครับ เราก็จะมาเช็คสายดูนะครับ นี่ครับสายสองเส้นนี่ ที่เข้าไปหาสวิตช์นะครับเราก็จะเช็คปลายสาย แล้วก็ปลายสวิตช์นะครับว่ามัน สายมันขาดไหนไหมมัน ดับแรกเราก็เช็คสายขาดไหนไม่ขาดไหนก่อนนะครับ โอเคนะครับผมจะใช้แคมมิเตอร์เป็นตัวเช็คนะครับเราก็ปรับ ค่ามาที่ตัว เช็คโอห์มเช็คสายไฟครับเป็นตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กดตัวเลือกไปที่ ตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งที่วัดโอห์มนะครับเราจะเอาเป็นวัดสายไฟที่มีเสียงตัวนี้นะครับเป็นนะครับ มันจะเป็นลูกศรคล้ายๆเสียงเป็นยังไงนะครับ เป็นคลื่นเสียงนะครับ ความหมายก็คือถ้าเราเอา สายมิเตอร์มาแตะกันครับ มันก็จะเกิดเสียงดังนะครับแล้วก็มีไฟขึ้นแบบนี้ ครับแบบนี้นะครับมันก็แสดงว่า สายไม่ขาดนะครับวงจรครบนะครับ โอเคนะครับผมก็จะเช็คทีละสาย เช็ค สีดำก่อนนะครับจะคีบไป ตัวนี้คีบไปที่ไอตัวหัวของสายสีดำนะครับ โอเคครับ สายมิเตอร์อีกเส้นก็ต้องมาจี้ที่สาย สีดำอีกด้านหนึ่งนะครับให้ดูมิเตอร์นะครับถ้าสายถึงกันก็ไฟจะขึ้นแล้วก็มีเสียงนะครับ เห็นไหมครับสายสีดำไม่ขาดนะครับ มาดูสายสีแดงนะครับ อันนี้เราเช็คว่าสายมันขาดไหนหรือไม่ขาดไหนนะครับ ลักษณะที่เราปิดเครื่องแล้วมันไม่ดับทันทีทันใดมันเป็น คล้ายๆว่าไฟมันสะดุดหรือว่าไฟไปลงกาวที่อื่นนะครับไม่มาลงที่นี่นะครับ ครับเช็คสายสีแดงนะครับ ครับสายสีแดงก็ไม่มีปัญหานะครับ เราก็ลองเสียบสายดูแล้วก็ติดเครื่อง ดับดูนะครับว่ามันโอเคไหม ครับเรายังไม่ต้องประกอบไป เข้ากับตัวแฮนด์ก็ได้นะครับเราจะติดเครื่องดูก่อนนะครับแล้วก็ลองดับดู แล้วก็ต่อสาย สีดำสีแดงครับ เข้ากับตัวสายที่มาจากคอยนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เปิดสวิตช์อยู่นะครับ เปิดเครื่องอยู่ อ้าวครับดับไม่ลงอีกนะครับ เป็นตึกตึกตักตักอีกนะครับ อย่างนี้ต้องเช็คสายนี่แหละครับสายที่มาจากคอยเลยนะครับ
โอ เคครับเป็นตัวนี้แหละครับ ครับตัวนี้มาจากคอยนะครับอาที่ ก็โคนมันต้องดับนะครับ เห็นไหมครับไม่ดับนะครับ แต่ไม่ดับนะครับ สายนี่มีปัญหาแล้วครับสายคอย จะมุดเครื่องออกกันนะครับดับเครื่อง
ครับโอเคแล้วครับ เรารู้จักปัญหามีปัญหากับตัวสายครับ สายสีแดงนะครับที่มาจากคอยนะครับเราก็จะ ต้องถอดถังน้ำมันออกเพื่อ เช็คดูสายนะครับว่าสาย มันหลวมไหมครับ นะครับสายตัวนี้เห็นไหมครับสายสีแดง มันช็อตกับ มันยังไงครับเดี๋ยวดูครับมันแน่นไหม ว่าสายมันขาดในหรือเปล่า สายมันจะ ขั้วหลวมไหมครับจะลองดูลักษณะผมก็คิดว่ามันจะหลวมนะครับเพราะว่าดึงออกมาง่ายนะครับ นี่ ไอ้ที่ติดมันติดตัวนั้นนะครับติดเดือยล็อกมันนะครับแต่ว่ามันไม่แน่นพูดง่ายครับมันไม่แน่นแล้วผมก็จะบีบเข้าอีก โอเคครับตอนนี้แน่นนะครับ ครับจะลองทดสอบดูก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องใส่ถังน้ำมันครับ น้ำมันในกระโบน่าจะพอติดเครื่องอยู่นะครับ เราจะทดสอบว่ามัน ใช่กับตัวที่ว่ามันหลวมไหมครับ ตัวไอ้สายสีแดงนะครับ ที่ว่าแจ็คเสียบมันหลวมนะ โอเคครับตอนนี้อยู่ตำแหน่งปิดนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับ นะครับ โอเคนะครับ แสดงว่าแจ็คสาย ขั้วสายนะครับ ที่ ไปเสียบเข้ากับตัวคอยนะครับ มันหลวมนะครับ ตอนนี้ดับแล้วก็ดับเลยนะครับ ลองอีกครั้งก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คือครับเป็นการ เช็คสวิตช์ดับเครื่องนะครับ สวิตช์ปิดเปิดเครื่อง เครื่องดับยากนะครับ ก็ไล่จากสวิตช์มาไล่สายไม่ขาด จะมาหลวมอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ตัวสายที่ออกจากคอย คือสายสีแดงตัวนี้นะครับ โอเคครับ
สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ